ได้เล่น Doctor นะเกมนี้ ปกติก็จะมีแต่ highlights ให้ดูนะ ขอกลับมา cast สักเกมแล้วกัน แม่เอาเรื่องเว้ยนินจา <coughs> บนหนึ่งครับบนหนึ่ง กาด damage ไม่ค่อยโดนเลย มากูไม่ตีเลยสัตว์ creep อะ เอ้ย เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย entertain หน่อยครับผม rune จะเกิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวไป run rune ด้วยนะ กลางเป็นอะดรีนาลีนนะผมรู้สึกว่าจะเจอทุกเกมจริงๆนะ ไม่มีเกมไหนเลยจะไม่เจอเนี่ย
Oh no.
มาแล้ว
Oh no ฉันตายแล้วเนี่ย
มาเร็วมา
First one in. กูว่าแล้ว
รูนครับผม ไม่เป็นไรเพื่อนไปเก็บแล้ว ร่างรู้สึกจะโดนนะ อ๋อเป็น ไอ้นี่ทางด้านลาวานอนะที่สตันได้
ไอ้เหี้ยหัวดอลงมาหน่อย
จะไป6แล้วอีกนิดนึงว่ะ เอาได้ไหมล่ะ สุดยอดไปเลยเพื่อน แม่งสตันโค้ดเวผมซะงั้นอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีครับ ขออีกทีขออีกที เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ถอยไป
จะ6แล้วอีกนิดเดียว จะ6แล้วแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยกูตาย
ล่างโดนอีกแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยมันยังโดนเบสเมนฆ่าพวกนี้หลุดท่าเหรอวะโอ้โหเล่น ไหวไหม
ไหวเหี้ยอะไรบอกให้พี่ลงมาตันหน่อยดิ ตัวมี skill กูก็ตาย
ใจเย็นใจเย็น
มันไปบนด้วยกลางอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูเวล6ปุ๊บหันไปดูนินจาแม่งเลือดเต็มเลยครับผม อะไรวะเนี่ย
มันไม่เลือกอ่ะ
เลือกอะไรเลือกใครไงคิดว่าไง
ที่หลังเลือกเลย
น่าจะเก็บกลางได้ครับผม คิดว่าอย่างนั้นนะ เลือด400อ่ะ แต่กลัวโดดไปมานาก็จะหมดเอาดิ รอดูก่อน มึงตายเลย
ไว้มัน
มาแก๊งแป๊บเดียวนี่ตายนี่จะยอมเลยเนี่ย ไปไหน ไปไหนครับผม
When do the real warriors show up?
กลับไปเลยกลับไปเลยเลือดไม่เต็มอ่ะ
The enemy is advancing.
กลับไปเลย
เอาไงเอาไงตายดิตายดิ
ตัวปลอม
Set 'em up and knock 'em down.
เนี่ยตัวจริงตัวจริงปะวะตัวปลอมนี่วะ หลอนเลยเฮีย <laughs> เดี๋ยวเติมมานาก่อนแป๊บนึง
เบเฮมอธเก่งเหรอ
บวกแล้วหน้าล่างนี่ มาเลยไหม
ถ้าเก่งงั้นก็ไปคิวเอาเองแล้วกัน
สุดยอดไปเลยฮะน่ารักอ่ะ <laughs> ไปคิวเองเลยนะ
มามากลางกลางกลาง
<laughs> จี้เลยกู เมียกูกระทืบหน้ามาแล้ว
เอาเลย
เฮ้ยล่างเยอะกลับเลยกลับเลย โอ้โห
ไปกลางไป
กูไม่น่าเลยสัตว์
กลางไปล่างเลย
โอ้โหบีมอสจังหวะนี้ยังไงครับผมตายเลยไอ้สัตว์
จังหวะนี้หำสั่นเหี้ย
อ๋อ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เย็ดแค่รอดได้ครับผม <laughs> กูแม่งไม่ยอมว่ะกูอยากได้ล่างมากเลย ล่างแป๊บนึง ตัวอะไรเนี่ยเข้าดีเบเข้าดี เข้าปะวะ เข้าปะวะ หายไปไหนวะ เอา ดี ดี โอ้ยสัตว์ 4ตัวครับผม มาอย่างไม่หยุดยั้งด้วย
Four wipeouts in a row.
กูว่าเกมนี้จะตลกเกินไปแล้วนะ ต้องบวกกันละ สกอร์กูแม่งแข็งแล้วเนี่ยไม่ขยับเลย
ไม่เอาแข็งอ่ะ
เออไม่เอาแข็งว่ะ
Is on kinetic.
อ๋อรีมานา เออ
Dig two graves.
ยังได้อยู่ครับผม2ตัว
They're getting axed.
เพราะว่า <laughs> ต้นเกมไม่รู้จะหายไปไหนผมสกอร์ตอนนี้อยู่ที่5-5 ตาย3ตัวนะ ถือว่ายังไม่ถึงกับแย่จนเกินไปนะครับ ตันไปเด้ ตันไปเด้ ตันไปเด้ตันไปเด้ แม่งเอ้ยลูดมาพอดีจังหวะมันบิงแล้วผมเมื่อกี้ เกือบไม่ได้ฆ่า double damage ป้อมยังไม่ได้เลยอะ อะดรีนาลีนกูรู้สึกว่าทำไมเขายังไม่ได้ฆ่าเลยนะ สกอร์เขาคงที่มากครับฆ่า0 ตาย 1
ครับ
ยังไอสัตว์เสียวเลยครับผม เอา
เย็ดมาก
อย่าโทษกูนะไอสัตว์ ไม่ได้บอกมึงตามกูไปนะ สวยแล้วกู เอาล่างก่อนเนี่ย กี้แม่งโดดเลยนะผม โคตรเซ็งเลย ดูเหี้ยตัวปลอมตัวจริงแม่งเยอะไปหมดเลย
And stay down.
เรียบร้อย
Dig two graves.
เดี๋ยวกูหาโอ้กูออก <laughs> กูออกไม่ได้ไอ้สัตว์
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ทำนูก่อนนะเกมนี้ ทีมเขาไม่ค่อยจะออกมาเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ทันว่ะ
ออกเลยไหมออกกลางเลยไหม
ได้
รออะไรล่ะ ต้องดูจังหวะเปิดดีเปล่า อย่างเงี้ย เปิดสองตัวอย่างเงี้ย
โว้คุยเลยสัสจังหวะไหนกูก็เปิดหมดอะ
พร้อมให้สุดตีน
รอเฮียอะ แม่ง
บล็อกข้าวจังบล็อกข้าวจัง
จับไม่อยู่ว่ะบินไปแม่งจังหวะมันดึงกลับเลย เหมือนเน็ตจะดีเลยครับ สักครู่
เออเห็นไหมน่ะ
สัตว์แม่งจะมาเอากู เติมมานาก่อนจังหวะนี้ดูเพื่อนบวกกันไปก่อนครับ สวยนะจังหวะนี้เบเฮทำดีครับ ตัวเสียที่เก็บนินจาไปได้ตัวต่อไปนะ
มาดิ
เมื่อกี้มันวินวอล์กเข้ามาเอากูก่อนอะเมเบโทษโทษโทษ ไม่มีมานาที่จะเติมต่อนะ ก็มันไล่กูกลับบ้านไปแล้วไง ไม่งั้นกูจะกลับไปเติมมานาทำมะเขืออะไรล่ะครับ ไอสัตว์ ได้หลิวได้ อ่านไว้สัตว์
The enemy is advancing.
เอาไม่อยู่เว้ย
เอ้ยจ้า
ป้อมดิตีป้อมดิ
เอาเพื่อนตีป้อมพวกมึงแม่งเป็นนัวกันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนก็ตีป้อมอยู่ไอ้สัตว์
ใครจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ยี่
ได้ปะวะ3ตัวเลย
เซอร์ไปเติมมานามา เดี๋ยวลืม
ทีมมันน่าจะเดฟไม่อยู่แล้วผมว่า เดี๋ยวเรา หาจังหวะดีๆเข้าไปรูดเอานะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ทำไมทีมมันเกิดเร็วจังวะ ทีมมันเกิดเร็วจังเฮ้ย มาแล้วครับ ผมมาแล้ว
The Legion barracks are liquidated.
มาแล้ว กล้วยทอด2ถุงสิครับจังหวะนี้
ป้อมไปแล้ว
ปอมอยู่ปอมอยู่
ทำรัวๆหนู เอาแล้วลูกพี่กู
ไปแล้วไอ้สัตว์ เยี่ยมมึงเกินไปปะวะ
เอาแล้วลูกพี่กูตายกู
เฮ้ยรู้สึกว่าเกมนี้ผมแหลกมากเลยนะ
Set 'em up and knock 'em down.
เอาจริงมาเลย Doctor สองตัว
ตีป้อมก่อนครับผม
The Legion barracks are liquidated.
โอ้เหี้ยแม่งแหลกมาก
เหมือนมี Doctor สองตัว
กระตุกว่ะ เดี๋ยวต้องแก้ละ โอ้โหจังหวะนี้ ไม่ เอาวะ โอ้โหสัตว์ไอสัตว์ แม่ง กูสัตว์ลูดมาปะโถเอ้ย บนเบ้าบนเบ้ากลางได้ปะแหลกแล้วนี่ไปทำไมอะ
ยกบน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ด่าผู้หญิงสนุกเลยสัตว์ ต้องเข้าหลังว่ะเดี๋ยวไป
ไม่ก็มีทำไมไม่พูดกัน
เอาไงดีวะเนี่ย ขายเอาดัตก่อน รูดไปทีไรแม่งมีบล็อกหายทุกทีเลย
อ๋อวอล์ก
เออ
ไป มีโนด้วย
เบาๆค่อยๆไปครับผม
Doctor ไม่ออกคนเด็กวะ
ใจเย็นดิออกนูมาการตบเนี่ยแหละ
สนับสนุนให้คนไทย มีเลือกอย่างฉลาด
เอาวะจังหวะนี้
ที่ กูเพิ่มเลือดให้อ่ะ
สุดยอดไปเลยเพื่อน เพื่อนๆเขาบอกว่าทำไม Doctor ไม่ออก Codex นะครับผมไอเทมต่อไปเจอกันแน่
ดันขึ้นได้ดันเลย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แต่ตอนนี้ Spell Shard มา
ดันได้ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยครับผม
พุ่งมาดูหน่อยเดี๋ยวพุ่งมา เข้าดีๆอ่ะเข้ามาแล้วมันดีๆเลย
The Hellborn have overrun a Legion FOB. Legend continues.
โอ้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  โอ้
And stay down. On to next.
พร้อมก่อนพร้อมก่อน
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
แหลกจริงเนี่ยพอกลางคืนปุ๊บแม่งแหลก
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกล
จะไปไหนล่ะน้องสาว
เอ้ยของขึ้นแล้วเว้ย
พอแล้วผม เรียบร้อยครับ
The Hellborn flag still flies!
ยังไม่ทันได้ออกทันเดอร์ยังไม่ทันได้ออกโคเด็กอย่างที่เพื่อนฝันไว้เลยนะ
โทรบอกของขึ้นเว้ย อะไรไปเกิดวะ
ไม่มีการ last shot เกิดขึ้นนะสำหรับเกมนี้โชคดีจริงๆไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม